สวัสดีค่ะแม่โอ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ในมือนี้เห็นไหมคะ น้องเพลินค่ะ ชื่อน้องเพลินค่ะ น้องเพลินนะคะ น้องเพลินเนี่ยก็เป็นได้ยินไหมคะ ได้เสียงไกลไปไหมน้องเพลินเนี่ยก็เป็นทายาทเป็นผลผลิตของคุณหมอเส็งด้วยอีกท่านหนึ่งนะคะ น้องเพลินเนี่ยจะบอกว่าวันนี้คุณแม่โชคดีมากๆเลยนะคะ ได้มาอยากกับคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงเลยมีหลักฐานเลยนะคะ ได้มาส่งผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งฟาร์มาล่าเฮิร์บนะคะ หรือว่าสตรีหลังคลอดนะคะ วันนี้มาจัดให้น้องโอเนี่ย ครบเซตเลยคือ 6 ขวดทานไปเลย 3 เดือน ซึ่งฟาร์มาล่าเฮิร์บของคุณหมอเส็งเนี่ยมันสุดยอดมากๆค่ะน้องโอค่ะ มันจะช่วยในเรื่องของใช้แทนการอยู่ไฟทำให้มดลูกเราเข้าอู่เร็ว ช่วยขับน้ำคาวปลานะคะ ที่สำคัญทำให้มดลูกแห้งเร็วด้วย อีกข้อหนึ่งสำคัญสุดๆเลยมีผลกับน้องเพลินมากๆเลยคือทำให้น้ำนมคุณแม่สุกน้ำนมที่เราออกมาเนี่ยจะทำให้นมเราสุกแล้วก็เพิ่มน้ำนมให้คุณแม่เยอะๆยิ่งน้องดูดนมคุณแม่ด้วยเนี่ยน้องเพลินดูดนมคุณแม่ด้วยเนี่ยจะทำให้คุณนมคุณแม่เยอะขึ้นนะคะทำให้น้ำนมสุกด้วยมดลูกก็จะกระชับ ขับน้ำคาวปลาช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วโอลิ้นมันรัวๆพันไปหมดเลยนะคะเนี่ยรู้สึกแบบมาเจอหน้าหลานตัวจริงเสียงจริงอุ้ยลูกน้องเพลินตื่นแล้วแม่ป้าพูดเสียงดังอุ้มหลานไปด้วยนะคะ วันนี้ก็มา ส่งผลิตภัณฑ์น้องโอถึงบ้านเลย ซึ่งจะบอกว่าคลิปเนี้ยก็มาส่งในเรื่องของยาสตรีผลิตภัณฑ์ของ ฟาร์มาเฮิร์บหรือสตรีหลังคลอดนะคะของคุณหมอเส็งซึ่งจริงๆแล้วน้องโอเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกค้า VIP ของคุณหมอเส็งเลย เพราะว่าตั้งแต่แบบแต่งงานแล้วยังไม่มีลูกนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอ้อก็จัดยาว่านอีกวันให้เดี๋ยวจะสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งแต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหลังคลอดก่อนเพราะว่าตัวหลังคลอดเนี่ยมันจะช่วยเรื่องอะไรอีก ช่วยทำให้ใช้แทนการอยู่ไฟด้วย ช่วยขับน้ำคาวปลาด้วยนะคะ ยิ่งน้องเพลินเนี่ยผ่าคลอดด้วยน้องโอคุณแม่โอชื่อคุณแม่โอนะคะคุณแม่โอเนี่ยผ่าคลอดออกด้วยจะไม่ได้อยู่ไฟนะคะ ตัวยาผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งเนี่ยจะช่วยใช้แทนการอยู่ไฟ พอเริ่มแบบเราทานไปแล้วเนี่ยน้ำนมเราก็จะสุกทำให้น้ำนมมาเยอะทำช่วยขับน้ำคาวปลามดลูกกระชับมดลูกเข้าอู่เร็วมดลูกแห้งเร็วด้วยแล้วก็แผลที่ผ่าตัดอ่ะก็จะแห้งเร็วด้วย ที่สำคัญทำความสะอาดมดลูกทำให้ภายในสะอาดกลิ่นตัวกลิ่นสะอาดหมดเลย น้องเพลินก็พอน้องเพลินทานนมคุณแม่เนี่ยน้ำนมคุณแม่สุกเนี่ยน้องเพลินก็จะแข็งแรงนะคะ เด็กก็จะมีภูมิต้านทานดี ฉลาดแข็งแรงนะคะ เพราะเรามีผลิตภัณฑ์คุณหมอเส็งเนี่ยน้องเพลินก็ทานยาหมอเส็งตั้งแต่อยู่ในท้องเลยยันคลอดเลยนะคะ แต่วันนี้คุณแม่ก็พอคลอดเสร็จแล้วคุณแม่ก็เลยจัดเซตสตรีหลังคลอดต่อเลยนะคะ น้องโอมีอะไรสงสัยไหม หลังคลอดมันช่วยอะไรบ้างทานไปแล้วเป็นยังไงรสชาติ เดี๋ยว
รสชาติก็
ทานได้เนาะเพราะว่าที่บอกว่ารสชาติทานแล้วเป็นไง
ทานได้ใช่
เพราะว่าทานมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ทานมาแล้วก่อนหน้านี้หลังคลอดเนี่ยตอนนี้น้องเพลินก็ 1 เดือนแล้วเนาะน้องเพลิน1 เดือนแล้ว ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย น้องโอเนี่ยตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็ทานมาแล้ว3 ขวดใช่ไหมคะก็ประมาณเดือนครึ่งแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่หมด วันนี้ก็จัดครบเซตอีกนะคะอีก6 ขวดเลย ก็คือเซตเนี้ยก็คือทาน3 เดือน น้องโอทานมาแล้วทานง่ายเพราะว่าน้องโอทานตั้งแต่ยังไม่ท้องยันท้องก็ทานผลิตภัณฑ์หมอเส็งมาตลอดเลย แล้วที่สำคัญจะเสริมคือในเรื่องของตัวเนี้ยฟาร์มาล่าเฮิร์บเนี่ยอย่างที่บอกอะเรากินแล้วเราจะรู้ดีว่ามันแห้งยังไงมดลูกเราแห้งขับน้ำเข้าปลามันก็จะหมดมดลูกเราก็จะสะอาด แล้วก็พอเราน้องโตขึ้น เราก็จะไม่มีอาการหนาวในอกไม่มีสถานเจอลมเจอแดดเจอฝนเจอหนาวแล้วหนาวเนี่ยเราจะไม่มีอาการนี้เลย ที่สำคัญยังช่วยป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ด้วยนะคะ ฝากถึงคุณแม่ๆที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ หรือคลอดกำลังจะคลอดเตรียมตัวคลอดหรือคลอดแล้วนะคะ อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งไว้ฟาร์มาล่าเฮิร์บของคุณหมอเส็งหรือชื่ออีกหนึ่งก็คือยาสตรีหลังคลอดของคุณหมอเส็งสุดยอดนะคะ สุดยอดมากๆเลย อยากจะฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอคุณแม่ตัวจริงเสียงจริงเลย คุณแม่พูดอะไรหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะ
<laughs> ทานแล้วเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ดีค่ะทานแล้วดี ทานกันนะคะ
ฝากคุณแม่บอกทานกันนะคะทานกันนะคะ ยังไงก็ไปซื้อหาตามตัวแทนจำหน่ายนะคะ วันนี้เราเหมือนเราได้มาบอกบุญเนาะสำหรับคุณแม่ที่อยากมีลูก ก็เดี๋ยวดีคลิปต่อไปดีกว่า วันนี้เรามาส่งฟาร์มาล่าเฮิร์บสตรีหลังคลอดก่อนนะคะจัดให้เห็นไหมคุณลูกหลับปุ๋ยเลย นี่คือผลิตผลของหมอเส็งเนี่ยมีหลักฐานด้วยนะ เห็นไหมคะเนี่ยน้องเพลินหลับปุ๋ยเลยคุณลูกแข็งแรงคุณแม่ก็แข็งแรงมดลูกเราก็จะสะอาดขับน้ำคาวปลามดลูกเราก็จะแห้งเร็วด้วย ที่สำคัญมดลูกมันเรียกอะไรอ่ะเหมือนมันจะมากลับมาฟิตน่ะกลับมาฟิตมา firm อีก แล้วเรายิ่งผ่าคลอดออกด้วย เราจะไม่ได้อยู่ไฟนะคะ เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะทุกท่านคะอย่าลืมสตรีหลังคลอดของคุณหมอเส็งนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเอาน้องไปนอนก่อนนะคะ